สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่คุยโขมงท่องถิ่นไทยนะครับสตังอยู่ไม่ไกลอยู่แถวใจกลางของกรุงเทพมหานครสตังอยู่ที่ตรอกตึกดินพาคุณผู้ชมมาลิ้มชิมรสชาติอาหารที่สวนอาหารบ้านร้อยปีคุณผู้ชมครับที่นี่มีดีก็คือเมนูอาหารแบบดั้งเดิมและที่สำคัญครับบรรยากาศของร้านของบ้านก็เป็นตึกไม้โบราณโบราณอายุอานามมากกว่าร้อยปีเลยละครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้อิ่มหมีพีมันกันอย่างไรไปลุยกันครับ คุณผู้ชมครับร้านอาหารโบราณบ้านร้อยปีนั้นสถานที่ตั้งอยู่ใกล้ๆที่ว่าการกรุงเทพมหานครตรอกตึกดินในตรอกแห่งนี้เราจะพบเห็นบ้านโบราณหลายหลังที่มีสถาปัตยกรรมที่คงความสวยงามคุณลุงเกษมเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ได้รับมรดกตกทอดมาจากคุณตาคือคุณหลวงสมรภูมิพิชิตซึ่งเคยเป็นข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านำมาใช้เป็นสถานที่เปิดร้านขายอาหารมาแล้วกว่า สิบเอ็ด ปีร้านนี้มีเอกลักษณ์ดีตรงที่มีบรรยากาศร่มรื่นอาหารก็อร่อยแบบสูตรชาววังคุณป้าผ่องศรีนั้นได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับวิชามาจากคุณแม่สามีซึ่งเคยทำงานเป็นชาววังสวนกุหลาบมาแต่ครั้งอดีตบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สักทั้งหลังตกแต่งด้วยกระจกสีซึ่งนำเข้ามาจากประเทศอิตาลี ในแต่ละวันถ้าคุณผู้ชมมาเนี่ยจะเลือกทานเมนูแบบต้องการอย่างเดียวไม่ได้
อ่าวันมีเฉพาะวัน
มีเฉพาะวันเช่นวันจันทร์จะจัดไว้ประมาณห้าเมนู
ใช่ ใช่
วันอังคารห้าเมนู
ห้าเมนูค่ะวันพุธ
วันพุธห้าเมนู
สาม
วันพุธสาม
เพราะเขาก็ปิดมันยุ่ง
อ๋อ
มันยุ่ง
วันวันพุธนี่เหลือสามวันพฤหัส
สาม
วันศุกร์
สาม
และเสาร์อาทิตย์นะครับ
หยุด
อ่าส่วนเมนูทางร้านก็จัดสรรไว้เป็นอย่างดีวันหนึ่งหนึ่งนั้นจะทำเพียงแค่ไม่กี่อย่างแต่รับรองว่าสร้างความพอใจให้ลูกค้าได้อย่างแน่นอนและร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายโมงก็ปิดแล้วละครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์และทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นร้านจะปิดนะครับสาเหตุที่ไม่ได้ทำขายเยอะและไม่ได้ขายทั้งวันนั้นคุณป้าบอกว่าเพราะพ่อครัวแม่ครัวต่างอายุก็เยอะเรี่ยวแรงมีน้อยนั่นเองครับ
ตามใจคนกิน
ก็คือคนคนกินเขาเรียกร้องมาแต่ที่จัดไว้น้อยก็เพราะว่าคุณป้าเนี่ยทำไม่ไหว
ใช่ค่ะคนกิน ไม่ไหว <laughs> ก็มีแต่วัยหกสิบแปดสิบจะเอาไว้ไหนแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมครับคือตึกเนี่ยร้อยกว่าปีแต่ถ้าแม่ครัวเนี่ยอาจจะประมาณสักสี่ห้าร้อยปีรวมกันนะ
<laughs> รวมกัน
คุณยายอายุเท่าเท่าไหร่ล่ะครับ
แปดสิบห้า
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ไงที่สตังค์บอกว่าแม่ครัวรวมกัน ห้าหก คนนี่อาจจะสี่ห้าร้อยปีนะครับเก๋าจริงๆรุ่นนี้ เก๋าไม่เก๋าไม่รู้แต่ฝีมือปรุงอาหารมัดใจลูกค้าอยู่อย่างแน่นหนาพอได้เวลาเที่ยงลูกค้าต่างทยอยมาเหมือนกับฝนตกลงมาหาใหญ่เลยล่ะครับ คุณน้าคุณป้าคุณลุงต่างวิ่งเสิร์ฟส่งอาหารกันแทบไม่ทันส่วนราคานั้นสุดแสนจะถูกตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปเมนูเด็ดประจำวันนี้ที่ลูกค้าติดอกติดใจคือขนมจีนน้ำพริก แกงเขียวหวานกุ้งพล่าส่วนขนมหวานนั้นก็จะมีเฉาก๊วยและกล้วยบวชชีแต่ละเมนูพิถีพิถันการปรุงออกมาอย่างดีจึงได้รสกลมกล่อม คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าคนอายุปูนนี้หากไม่มีใจรักในการปรุงอาหารคงจะปลดระวางไปนานแล้วละครับเหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยก็เมื่อยแต่คุณลุงคุณป้าก็บอกว่าจะขายไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นห่วงลูกค้าหากคุณผู้ชมมีเวลาลองแวะไปชิมด้วยตัวเองดูสักครั้งนะครับจะรู้ว่าการปรุงอาหารแบบปราณีตนั้นเรียกว่าละเมียดละไมถูกอกติดใจคนที่ชื่นชอบรสชาติแบบอาหารชาววังดั้งเดิมเลยล่ะครับ สตังขอยกนิ้วให้โดยเฉพาะขนมจีนน้ำพริกกว่าจะคลิกออกมาสำเร็จอยู่ในจานคุณป้าเล่าขานขั้นตอนให้ฟังยังเหนื่อยแทนขอบคุณคุณลุงคุณป้าที่รักลูกค้าและมอบสิ่งดีๆให้นะครับแล้วเจอกันใหม่กับคุยโขมงท่องถิ่นไทยสัปดาห์หน้าส่วนวันนี้สวัสดีครับ